สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับสวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาง่ายสะดวกติดถนนใหญ่เลยนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดไม่สะดวกมานะทางร้านเรามีบริการจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศรวมไปถึงเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับวันนี้แอดมินโจมีอะไรมานำเสนอนะครับนั่นอยู่หน้าผมเช่นเดิมนะครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำ เครื่องเบนซินชนปั๊มพ่นยา3สูบอีกสักหนึ่งรุ่นด้วยกันนะครับเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาของทางร้านนะครับพยายามคัดสรรสิ่งที่มันสมเหตุสมผลมีคุณภาพมาให้ลูกค้านะครับเจ้าตัวด้านหน้าผมเครื่องเป็นสีน้ำเงินเป็นโทนน้ำเงินกันบ้างนะเป็นโทนน้ำเงินกันบ้างเราจะเห็นโทนสีแดงกันมาเยอะแล้วตัวนี้เป็นงานของจอมพลังนะครับจอมพลังเป็นแบรนด์ที่อยู่ในกลุ่มสินค้าคุณภาพนะครับมันเป็นแบรนด์ที่อยู่ในสินค้าตัวบนของแบรนด์เขาในตลาดนะครับมันจะเป็นเจ้าเดียวกับตัวของพวกมิตซูแม็กพวกนี้นะครับแต่ว่าแบรนด์เขาจะสูงกว่านะครับเขาจัดตัวที่มันสินค้าของเขาอ่ะมันจะอยู่สูงกว่าในตลาดของเขานะครับแล้วก็งานตัวนี้มันน่าสนใจอะไรอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเรามาชมกันนะครับไล่กันเลยนะจากเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวเครื่องยนต์เขาใช้เครื่องยนต์เบนซิน7แรงด้วยกันและเขาเคลมว่า7แรงเต็มจริงๆ7แรงเต็มจริงๆนะครับผมก็ต้องเคลมตามนั้นนะในเมื่อบริษัทเขาการันตีมาแบบนี้นะครับ เฟืองราวลิ้นของตัวนี้เขาใช้เป็นเหล็กนี่เขาเขียนมาเลยนะ แปะให้เห็นกันไปเลยว่าเฟืองราวลิ้นเหล็กนี่เฟืองราวลิ้นเหล็กดียังไงนะครับมันดีในเรื่องของความทนทานแล้วก็อายุการใช้งานที่มันทนกว่านะครับ มันมี PVC กับเหล็กเพราะฉะนั้นตัวเหล็กทนทานกว่าแน่นอนอันนี้ชัดเจนนะครับนี่เป็นไงเครื่องเขาสวยงามมากๆนะครับการประกอบเขาวัสดุของเขาที่เขาใช้หลายๆส่วนเนี่ยมันแน่นหนาและแข็งแรงตามเรทราคาของกลุ่มราคาของเขานะครับชัดเจนมากชุดสตาร์ทเขา ดูนะ ดึงแบบ นิ่มสุดๆนิ่มมากๆผมจะบอกว่ามันนิ่มที่สุดแล้วในบรรดาเครื่อง3สูบพ่นยาง3สูบที่ผมขายมาตัวนี้มันนิ่มที่สุดนะ นิ่มที่สุดจริงๆนิ่มที่สุดจริงเดี๋ยวเอาไว้ดูตอนที่ผมสตาร์ทให้ดูนะครับคาร์บูเรเตอร์คอยไฟใช้เกณฑ์งานแบบดีเช่นกันนะครับอันนี้คือการันตีได้ในเรื่องของสินค้าเขานะครับในเกณฑ์งานเขานะอ่ะตัวเครื่องยนต์มีเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากเรามาดูในส่วนของปั๊มกันบ้างตอนนี้ตัวที่ผมเอามานำเสนอจะเป็นปั๊ม6หุนด้วยกันนะครับเป็นปั๊มตัว6หุนนะ รุ่นของเขาเห็นไหมชัดเจนมากๆเลยมันคือ JSE22 นะครับ ตัวนี้ปั๊ม6หุนแบบ 2 in 1 2 in 1 คืออะไรนะครับมีหม้อลมและก็สามารถปิดปลายสายได้นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับแรงดันนะ มันก็ดีสำหรับในยุคปัจจุบันนะครับตัวนี้คือกำลังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับตัวนี้นะปั๊มตัวนี้เลยนะอ่ะเรามาดูสเปคของปั๊มกันนะครับเป็นขนาด6หุนนะครับนี่ ตัวนี้นะสเปคของปั๊มเขาสามารถทำ pressure ได้ที่เขาเขียนอยู่คือตั้งแต่ 20 บาร์จนถึง 45 บาร์คือสามารถทำได้เลยนะครับ ปริมาณรอบนะครับ 600 ถึง 800 รอบต่อนาทีนี่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับได้ที่ 14 ถึง 26 ลิตรต่อนาทีนะครับก็เป็น ตรงเนี้ยตำแหน่งพวกเนี้ยมันเป็นผมว่ามันเป็นในเรื่องของเขาเรียกอะไรเป็นสเปคมาตรฐานของ ปั๊มพ่นยาสามสูบ ที่ควรทำได้นะครับเห็นไหมแล้วก็เขียนไว้ชัดเจนนะว่าต้องการกำลังที่ 1.5 ถึง 2 กิโลวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สบายๆนะครับเขาให้มา7แรงเลยนะครับแล้วก็เป็นปั๊มแบบต่อตรงนะ เห็นไหม เป็นสเปคปั๊มพ่นยาสามสูบที่นิยมกันในปัจจุบันนะครับคือแนะนำนิยมใช้เป็นตัวต่อตรงกันมากๆเลยนะครับตอนนี้นะไม่ใช้สายพานไม่ต้องมีมูเล่อะไรมาหมุนนะครับก็เลือกใช้กันตามความชอบนะครับแต่ตอนนี้พื้นที่ผมอ่ะเขาจะนิยมตัวนี้กันนะครับและปั๊มของเขานะครับก็จะมีตลับอัจจารบีให้ด้วยรุ่นนี้ของเขายังใช้ตลับอัจจารบีอยู่นะซึ่งมันมีข้อดีนะครับในเรื่องของตลับอัจจารบีเนี่ยมันมีข้อดีในเรื่องของการที่ ช่วยในเรื่องของการหล่อลื่นตัวลูกสูบนะครับก็ทำให้ยืดอายุการใช้งานก็อันนี้เป็นข้อพิจารณานะครับบางคนชอบไม่ชอบก็เลือกกันตามความชอบได้เลยแต่ผม ว่ามันก็ดีนะมันก็ดีมากๆในมุมของการใช้งานนะครับเราอาจจะระบีมันหน่อยนะครับ การใช้งานของมันสบายๆแน่นอนนะครับนี่ น้ำหนักของเครื่องทั้งหมดนี้เลยนะโครงสร้างของเขาเลยเนี่ย มันจะอยู่ด้วยประมาณสัก27โล เยอะไหม ดูเยอะนะตัวเลขดูเยอะแต่เช่นเคยนะครับที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าตัวเลขประมาณนี้มันคือเป็นตัวเลขน้ำหนักที่เป็นมาตรฐานของเครื่องทั่วไปน้ำหนักที่มันดูเยอะเนี่ยมันมีในส่วนมันบอกอะไรเราบ้างมันบอกในเรื่องของ โครงสร้าง วัสดุที่เขาใช้น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ มันหนามันแน่นตัวเครื่องมันดีกว่าอย่างไรแบบไหนโอเคก็ มองได้ประมาณหนึ่งมองได้ประมาณหนึ่งนะครับ โครงนี่ทำมาให้แบบ โครงเขาสวยดีนะ สวยดีมากๆนะครับดูเขาแบบ เป็นโครงที่ไม่เหมือนแบบเป็นคอกสี่เหลี่ยมธรรมดามีอะไรให้เราจับถือได้นะครับวางในตำแหน่งที่เราสามารถเติมน้ำมันเติมอะไรได้ง่ายดูแลเครื่อง maintenance เครื่องได้ง่ายนะครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนะครับโอเคต่อไปตัวซื้อเครื่องตัวนี้แล้วมีอะไรไปให้บ้างอุปกรณ์ทั่วไปของเขานะครับชัดเจนแน่นอนสายดูด ยาวประมาณ 2.5 เมตรด้วยกันฝักบัวกรองน้ำสายดูดเขาแถมเป็นซิลิโคนตัวนี้ให้นะครับนี่ขนาด6 หุนด้วยกันก็คือ ใช้งานง่ายมากสำหรับตัวนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ สายน้ำย้อนอ่ะ ยาวเท่ากันนะครับประมาณ 2.5 เมตรด้วยกันก็ให้ไปนะครับตัวคู่มือที่พวกเราอ่านกันเป็นประจำนะครับ ประแจบล็อกหัวเทียน แล้วที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งของเขาคือพวกลูกยงลูกยางที่เขาให้เนี่ย เขาให้มาตัวแบบ หนาบึกเลยอ่ะ เนี่ยนี่ดู นี่ ลูกอย่างใหญ่เลยอ่ะ นี่ มันอาจจะไม่ได้ดูโอ้โหใหญ่เวอร์อะไรมากมายโอ้โหแต่ว่าให้มาลูกใหญ่มันก็ดีกว่าลูกเล็กนะครับก็นี่เห็นไหมดีมากครับอุปกรณ์ที่ให้ไปครบทุกอย่างพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ นะ เรียบร้อย ไม่พูดพร่ำทำเพลงอุปกรณ์ทุกอย่างสเปคทุกอย่างผมพูดไปหมดแล้วไปดูประสิทธิภาพกันเลยดีกว่าว่าสตาร์ทเครื่องแล้วเป็นอย่างไรพ่นน้ำได้ประมาณไหนทำอะไรได้อย่างไรบ้าง ไปกันครับ ตอนนี้ได้ทำการต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการลองเครื่องให้ดูนะครับเรามาดูตำแหน่งการต่อสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ทราบเนาะนี่สายตัวนี้มันเข้าตรงตัวของมันขนาดมันชัดเจนนะครับสายดูดก็จะอยู่ทางนี้นะครับขนาด6 หุนด้วยกันนะครับสายน้ำย้อนเครื่องตัวนี้ปิดที่ปลายสายได้นะครับน้ำก็จะวนกลับถังนะครับแล้วก็นี่สาย พ่นยานะครับเราต่อตรงนี้เป็นขนาดมาตรฐานนะครับนี่ทุกอย่างสวยงามเรียบร้อยนะครับวันนี้ขออนุญาตลองกับสายยาว 20 เมตรและ นี่เป็นแน่น present สินค้ามาอีกหนึ่งอย่างของเรานั่นคือด้ามพ่นยา ตัวตราเสือนะครับสินค้าคุณภาพอีกหนึ่งรายการที่เรานำเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้นะงานตัวนี้จะเป็นยาว4 ฟุตด้วยกันนะครับ4 ฟุตด้วยกันหัวจะเป็นหัวแบบนี้ เห็นไหม หัวจะเป็นหัวแบบนี้ นี่ เหมาะสำหรับการพ่นยาแนวสูงนะครับแล้วก็ปรับฝอยปรับบานได้นะครับจากปรับฝอยปรับบานจากด้ามนี้นะจากตำแหน่งนี้นะครับตัวสแตนเลสอย่างดีนะครับเส้นด้านในเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับแล้วก็ตำแหน่งตรงข้อต่อ3ทางตรงนี้เป็นทองเหลืองนะเป็นงานทองเหลืองชุบโครเมียม สวยงามสวยงามเงางามสวยงามตรงหัวก็เช่นกันนะครับเป็นงานทองเหลืองนะครับแล้วก็ชุบโครเมียมสวยงามเช่นกันนะครับ นี่สินค้าใหม่ ลองกันเลยลองกันเลยมาดูกันเลยว่าตัวด้ามของเขาเนี่ยทำงานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสวยงามประมาณไหนแล้วก็ให้ประสิทธิภาพที่ได้แบบไหนนี่คือตาเสือสินค้าใหม่อีกเราอีกหนึ่งตัวโอเคมา สตาร์ทเครื่องให้ฟังกันเลยมาดูนะที่ผมบอกว่ามันดึงเบาๆเนี่ยมันทำอย่างไรเป็นแบบไหนนะครับ เปิดน้ำมันเรียบร้อยเร่งเครื่องมาทางกระต่ายเรียบร้อยตัวนี้ ไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะตัวนี้เขาเป็นสวิตช์กดดับอย่างเดียวมาให้มาเรียบร้อยเห็นไหม ไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเปิดสวิตช์อะไรนะครับ ดึงได้เลยมาปุ๊บ ไป ฟรีเครื่องสักหน่อย เห็นไหม แค่สตาร์ทแค่นี้น้ำดูดเลยนะ และตอนนี้ผมปิดสายทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นน้ำจะวนกลับสาย นี่ เห็นไหม น้ำวนกลับให้เรียบร้อยสำหรับเวลาเราเปลี่ยนปลายสายเคลื่อนที่อะไรอย่างไรนะครับ ฟรีเครื่องสักนาทีหนึ่งเนาะ เป็นการวอร์มเครื่องนะครับ นิ่มมากๆนิ่มมากๆมันเป็นเครื่องที่ นิ่มจริงๆนะ แรงสั่นสะเทือนก็น้อยนะครับถือว่า มันทำงานออกมาได้ดีเขาทำงานออกมาได้ดีนะครับงานของจอมพลัง ป่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดสายกัน ปึ๊บ เปิดสายอย่างเดียวนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยดูการรีดน้ำของเขานะอันนี้คือยังไม่ทำอะไรเลยนะ ดูการรีดน้ำของเขานะ นี่ขนาดด้ามเนี่ยมันมีน้ำหนักพอสมควรนะครับน้ำยังรู้สึกได้ว่ามันตึงตึงเลยตึงเลยตึงเลยอ่ะเราลองปรับผมปรับบาร์ให้ดู นี่ นี่ โอเค ไปเดี๋ยวลอง พ่นให้ดูนะครับปรับแรงให้ดูเลย เร่งเครื่องสักหน่อย แล้วก็ปรับแรงดันขึ้นไป เริ่มที่20 บาร์กันก่อนผมให้ดูที่20 บาร์ นี่คือ ความแรงที่20 บาร์ เขาเคลมมาว่า8 ถึง 12 เมตรทำงานได้ มันแน่นอนครับ วันนี้มีลมแรงสักน้อยนะสักเล็กน้อยนะครับอ่ะ มาขึ้นนี่ นี่เหมาะกับงานสวนมากๆนะชาวสวนทุเรียนที่สอบถามกันเข้ามานะครับผมตอนนี้หาด้ามมาให้แล้วนะครับเพิ่มเติม ปากฝอย นี่ ปากฝอยนี่มันจะละเอียดยิบเลย เนี่ยมันจะละเอียดเป็นละอองละเอียดมากๆสำหรับงานเป็นที่แบบปรับฝอยนะ แต่ตัวด้ามเขาอย่างที่ผมบอกเขาเน้น ปรับพุ่งนะครับ นู่น นี่คือแรงดัน20 บาร์ ลองเป็นแนวระนาบนะ นี่แนวระนาบ จะประมาณนี้นะครับ โอเค เพิ่มแรงดันกัน ลองเพิ่มเป็น40 บาร์ดูนะ และนี่คือ แรงดัน 40 บาร์ โอ้โห แรงมากแรงมาก แรงมากแรงมากดู นู่น เหมาะอย่างยิ่งนะครับสองอย่างรวมกันนะครับสำหรับ ปั๊มตัวนี้เครื่องพ่นยาตัวนี้กับด้ามพ่นยาตัวนี้นะครับ โอ้เยี่ยมยอดเลยอ่ะ เป็นสินค้าใหม่ที่เราคัดสรรเข้ามานะครับ นี่อ่ะค่อยๆปรับบานให้ นี่ สวยงามมากๆ เป็นแนวระนาบบ้างนะถ้าเป็นแนวระนาบจะได้งานประมาณนี้ เดี๋ยว ปรับพุ่งนะ ปรับพุ่งนะ นี่บาน ปรับพุ่ง นู่น ผมว่าเกินนะ12 เมตรอ่ะ นี่ขนาดมีลมแรงๆนะครับดูได้จากปลายไอตัวละอองน้ำนะครับลมแรงมากวันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่โล่งนะ แต่ก็ยังขึ้นไปได้นะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าตัวด้ามเขากับแรงดันที่ตัวปั๊มที่เขาทำได้เนี่ย มันดีมากๆมันดีมากๆนะครับ เยี่ยมยอดเลยผมชอบมากแล้วผมอยากให้ดูนะตัวด้ามเนี่ย มันมีน้ำหนักนะครับมันไม่ใช่งานทั่วไปในท้องตลาดที่น้ำหนักจะเบาๆนะ ทุกอย่างเป็นสแตนเลสทั้งหมดทองเหลืองอย่างหนาทั้งหมดแต่ดูนะ เห็นไหม นี่ นี่ นี่คือมันถีบเลยนะนี่คือมันถีบด้ามเลยนะดู นี่ นี่ไม่ได้ นี่ เห็นไหม นี่มันถีบด้ามเลยนะ แรงมากแรงมากใครที่หาด้ามพ่นยาที่เป็นแรงๆแล้วกับน้ำที่แรงๆนะ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับผมคงได้เห็นประสิทธิภาพของเจ้าตัวเครื่องพ่นยา ตัวนี้กันไปแล้วนะครับ โอ้โหผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะคือเท่าที่ลองมา ผมก็ต้องยกให้มันเยี่ยมยอดมากๆเยี่ยมยอดมากๆนะครับแรงดันที่เขาทำได้ทั้ง20 บาร์45 บาร์ที่เขาทำได้นะครับตึงมือเลยนะรวมไปถึงเมื่อมันประกอบกับด้ามพ่นยาที่มันดีๆนะครับได้ด้ามพ่นยาที่มันดีๆมันก็ทำให้งานที่มันทำได้ออกไปเนี่ยยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับทุกอย่างเช่นเคยนะครับในเรื่องของเรทราคาผมขออนุญาตแจ้งไว้อยู่ในชื่อของคลิปด้านล่างนะครับมันจะเป็นวงเล็บนะผมจะใส่เป็นวงเล็บไปให้นั่นคือราคานะครับแล้วก็รายละเอียดสินค้าทั้งหมดนะผมจะใส่ไว้อยู่ในช่องด้านล่างทั้งหมดนะครับ เช่นเคยนะครับราคานี้จะไม่รวมสายพ่นยาและก็ไม่รวมด้ามพ่นยานะครับจะเป็นเฉพาะราคาเฉพาะตัวเครื่องกับ พวกสายดูดสายน้ำย้อนพวกนี้เท่านั้นนะครับในเรื่องของสายพ่นยาเนี่ย ลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะอยากได้แบบไหน20 เมตร50 เมตร100 เมตรนะครับก็เลือกกันเข้ามาได้เรามี3ชั้น5ชั้น7ชั้นมีให้เลือกทั้งหมดนะครับด้ามพ่นยาผมก็จะมีหลากหลายแบบให้เลือกเช่นกันนะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตราเสือ งานในคลิปนี้นะเป็นตราเสือตัวใหม่นะครับที่เมื่อเข้ามายาว4ฟุตด้วยกันก็ลองสอบถามเข้ามาถ้าใครสนใจนะครับมันทำงานส่งเสริมกันได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนสำหรับงานสวนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบมันเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ผมกล้าการันตีและกล้าบอกได้เลยว่าผมว่าลูกค้าได้ไปต้องชอบมันแน่นอนนะครับสำหรับงานจอมพลังโอเควันนี้แอดมินโจคงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยนะทำให้ดูแล้วสินค้าใหม่รีบทำเลยเพราะ ผมชอบมันมากจริงๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ